เฮ้ย วันนี้มีเพื่อนเว้ย ดู ดู ดูเพื่อน ดูเพื่อน ดูเพื่อนน้องควายด่อน นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ เพื่อนเยอะแท้ ฮะ เพื่อนเยอะแท้ พู้นน่ะ พู้น หมู่เพิ่นคักแท้ๆ <laughs> หมู่น้องควายเผือก นอ โอ้ โอ้ มีหมู่หลายเนาะ เฮ้ย ไหน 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 โอ๊ย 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 พู้นน่ะ วิ่งมาหา วิ่งมาหา อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย <laughs> ดู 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 เออ น่ะ มีหาวใส่อีก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ่นี่ ฮะ หมู่บ่ ฮะ ว้า ว้า เย้ย <laughs> เฮ้ย เนาะ <laughs> หมู่น้องควายด่อน หมู่เพิ่นนี่ หมู่เพิ่น อุ้ย เกาแดกๆ อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เกาแดกๆ เนาะ เออ ดู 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 ดูไอ้ตัวนี้ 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 มา พุ้น พุ้นอีก เฮ้ย <laughs> นอนเคียงโอ่ง โอ้ย ตาย หมู่น้องควายด่อนเอ้ย เออ แต่ละตัว โอ้ โอ้ ดู ดู <laughs> เฮ้ย อยู่กับเพื่อนเนาะ <laughs> อยู่กับเพื่อนไม่มีเหงา เพราะเรามีเพื่อนเนาะ เนาะ